ข้อ สาม สมัยที่ เจ็ดสิบสี่ วงเล็บกอไก่ การที่สินค้าเสื้อผ้าถูกคนร้ายลักไปนั้น เกิดขึ้นเพราะความผิดของนายเอที่ขับรถโดยประมาท เป็นเหตุให้ชนรถของนายบี ซึ่งถ้าไม่ชนก็คงไม่ถูกคนร้ายลักในที่เกิดเหตุ จึงนับว่าการสูญหายของสินค้าเสื้อผ้าเป็นผลโดยตรงจากการละเมิดของนายเอ ทั้งการที่มีคนร้ายลักสินค้าเสื้อผ้าไปเช่นนี้ เป็นเหตุแทรกแซงที่วิญญูชนคาดหมายได้ เพราะเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบนทางหลวง ก็จะมีชาวบ้านรวมทั้งประชาชน หยุดรถลงไปมองดูเหตุการณ์ และให้ความช่วยเหลือแก่ผู้บาดเจ็บ รวมทั้งอาจมีคนไม่ดี ซึ่งปะปนอยู่ในกลุ่มคนเหล่านั้น ถือโอกาสหยิบฉวยเอาทรัพย์สินสิ่งของที่ตกหล่นไปได้ ถือว่าเป็นผลใกล้ชิด สัมพันธ์ต่อเนื่องมาจากการขับรถโดยประมาทเลินเล่อของนายเอ การที่สินค้าเสื้อผ้าของนายบีถูกลักไป จึงหาใช่ผลที่ไกลเกินกว่าเหตุ ข้อต่อสู้ของนายเอ ฟังไม่ขึ้น วงเล็บขอไข่ แม้นายบีจะไม่ได้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในรถยนต์ แต่นายบีนำรถยนต์คันดังกล่าวมาใช้เดินทางไปค้าขายทุกวัน นายบีย่อมมีสิทธิครอบครองใช้สอยประโยชน์จากรถยนต์นั้น เมื่อสิทธิของนายบีที่จะได้ครอบครองใช้สอยประโยชน์จากรถยนต์ ได้รับความกระทบกระเทือนเสียหายจากเหตุละเมิด นายบีชอบที่จะใช้สิทธิทางศาลเรียกร้องให้นายเอชดใช้ค่าเสียหายที่ทำให้นายบีต้องขาดประโยชน์จากการใช้รถยนต์ได้ ข้อต่อสู้ของนายเอข้อนี้ฟังไม่ขึ้นอีกเช่นกัน วงเล็บคอควาย แม้การที่นายดีไม่ดำเนินการซ่อมรถยนต์ให้แก่นายซีนั้น จะเป็นการผิดสัญญาจ้างทำของก็ตาม แต่นายซีก็มีสิทธิ์เพียงเรียกร้องค่าเสียหายจากนายดี แต่นายซีหามีสิทธิ์ใดๆ ที่จะจอดรถยนต์ทิ้งไว้ที่ศูนย์บริการของนายดีเป็นเวลานานเกินสมควรไม่ ดังนั้นการที่นายซีไม่ยอมรับรถยนต์พิพาทคืน ทั้งที่นายดีได้แจ้งให้นายซีไปรับรถยนต์คืนแล้ว ย่อมถือได้ว่าเป็นการใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริต เป็นการใช้สิทธิ์ซึ่งมีแต่จะให้เกิดความเสียหายแก่นายดี อันเป็นการไม่ชอบด้วยประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา สี่สองศูนย์ และมาตรา สี่สองหนึ่ง ย่อมเป็นการกระทำละเมิดต่อนายดี นายดีจึงมีอำนาจฟ้องว่านายซีทำละเมิด เพื่อขอให้บังคับนายซีรับรถยนต์คืนไปได้ ข้อต่อสู้ของนายซีฟังไม่ขึ้น